สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับยามเย็นวันนี้นะครับน้องขอมาอัปเดตนะครับพระปิตานะครับแต่รุ่นนี้นะจะเป็นรุ่นดวงเศรษฐีแล้วก็จะมีเหรียญดวงเศรษฐีในเวลาเดียวกันนะครับมาอัปเดตให้พี่อีก4องค์สุดท้ายฮะ แล้ก็มาปิดตาครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันรายการบนก็ยังพอมีอยู่นะครับนะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายหากชอบถูกใจองไหนนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับหรือไอดีไลน์นะฮะหรือโทรมาได้เลยพี่ชายนะครับมีทั้งโอนและก็มีทั้งเก็บเงินปลายทางครับเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยแล้วกันครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่1ครับฮะ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยครับรายการที่หน <laughs> <that> like ึ small, ่งครับนี่มาเป็นเนื้อดินเผาฮะเนื้อดินเผานี่ครับเหลืออยู่องค์สุดท้ายเลยนะพี่ๆนะรายการนี้เลขคนจําเบอร์สวยด้วยนะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดพี่ดูด้านหลังฮะด้านหลังเนี่สวยครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับนี่ฮะโอ้โหนะฮะเนื้อดินเผาตะกรุดนะฮะหนึ่งดอกฮะเออรายการนี้เปิดแปลกๆนี่พี่นะครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ชายรายการที่หนึ่ง นี่ครับต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองนี่ครับนี่นะตะกุดเงินแท้สองดอกเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะฮะของน้องเป็นรายการนำเลือกทุกองนะครับเป็นรายการพิเศษนำเลือกทุกองนะฮะเนี่นะยรายการพิเศษให้ขอโทษที่พี่เป็นรายการพิเศษนะครับอุณิเนี่ยไม่ใช่นำเลือกนะครับเนี่ย รายการพิเศษนะครับเลขคู่ตัวเบอร์สิบห้านี่ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบาทนะฮะรายการที่สองนะครับนี่ฮะเป็นลังเนี่ยต่อมารายการนี้ครับเลขคู่ตัวเบอร์หมเลขเก้าสิบเจ็ดครับนี่ครับนี่ครัน้องเป็นลังปกตินะครับรายการนี้นะครับต้าจักุดสามกษัตริย์นะครับนะฮะสวยๆตยกุดสามกษัตริย์เลขคู่ตัวเบอร์หมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับรายการที่สามรายการนี้เป็นเนืงาว่านส้ม รายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบาทเนะี่ยสองร้อยแปดสิบาทครับพี่ชายรายการที่สามต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้ตะกุดเงินแท้สองดอกเลขค้นัวเบอหามเงินหามทองครับหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งฮะเนื้อผงใบลานนะตะกุดเงินแท้ครับสองดอกฮนะรายการนี้นะฮะตะกุดเงินแท้สองดอกเอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายสามร้อยบาทนะฮะรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่5เรียกคต้เบอร์มาเลขหนึ่งสามสองครับรายการที่เป็นเนว่าสบุรลอรคุกจีวอนหลวงปู่มหาศิลาครับรายการที่จีวอนแน่นๆพี่ชายนะครับแนะนําให้เรียบเก็บพี่นะแนะนําให้เรียบเก็บเลยครับองค์นี้นะฮะจีวอนแน่นๆมวลสารพุทธคุณนะเต็มเปี่ยมฮะรายการที่จีวอนแน่นๆนะครับองค์นี้จะสวยนะน้องขอที่สองร้อยแปดสิบบาทแล้วกันองค์นี้น้องขอสองร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับนะรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่6กรายการนี้จะกุด2ดอกเลยครับเลขโค้นจำเบอร์เหมือนเลขหกสิบหกรายการนี้เป็นเนื้อว่านปลายดำคุกจีวอนหลวงปู่จกุด2ดอกฮะจกุดทองคิ้วสดอกครับนี่ฮะแล้วรายการนี้นะครเอาไป280บาทเหมือนเดิมพี่ชายนี่ครับรายการที่6นะครับต่อมารายการที่7ครับก็รายการที่คล้ายกันแต่รายการนี้จีวอนน้อยฮะเลขค้นจำเบอร์เหมือนเลขสิบเก้าครับจีวอนน้อยรายการที่ผมแบ่งปันให้พี่นะครับสองร้อยยี่สิบาทฮะสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่8ครับนะอีกหนึ่งรายการพรีเมเล่มที่เลขค้ณตําเบอร์หมายเลข7รายการนี้จะกุดเงินนะครับจะกุดเงิน9ดอกนะครับจะกุดเงิน9ดอกนะพี่นะองค์พระนะครับจะเป็นเนื้อองค์จินดามนีด้วยฮะองพระเป็นเนื้อจินดามนีนะครับนะเลขคนณนําเบอร์หมายเลข7ครับองค์นี้แบ่งปันนะพี่ๆนะครับนะ500บาทนะครับเหลืออยู่องคเดียวพี่นะจัดเต็มแบบนี้เหลืออยู่องค์เดียวพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่ ฮะรายการที่เก้าเลขโค้ดนัวเบอร์มาเลขหนึ่งเก้าศูนย์นะครับรายการที่เก้าเลขโค้ดนัวเบอร์มาเลขหนึ่งเก้าศูนย์ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดาวมณีองค์ดำเนี่ยตะกรุดทองทิพย์กำไรคู่ครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่เบาๆครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ครับนะขอที่สามร้อยห้าสิบาทฮะองค์นี้เนื้อทูโทนนะครับเอาไปสามร้อยแล้วกันพี่สัปปะพินี้ฮะใครไวใครได้นี่ครับนะรายการนี้เป็นรายการที่เก้า ต่อมารายการที่10เลขค้นอัลบั้มหมายเลข20นะฮะรายการที่10เลขค้นอัลบั้มหมายเลข20ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะตะกุดทองที่8ดดอกกบลายทองคู่และก็แข้งนะฮะแข้งทองคู่ครับเลขค้นอัลบั้มหมายเลข่ครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะฮะขอ400บาทพอฮะองค์นี้ขอ4 0 0บาทพอพิดนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่1ิบเอ็ดครับรายการที่1ิบเอ็ดรายการนี้นะครับตะกุดเงินหกดอกนะฮะแข้งไอ้ตะกุดเงินเจ็ดอกแข้งเงินฮะนี่ฮะตะกุดเงินเจ็ดอกแข้งเงินรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีเรืองแสงครับเนื้อจินดามนีเรืองแสงเลขคุณตัวเบอร์หมายเลขห้านย์ครับนี่ฮะปิดนะนี่ยอยากปิดไฟให้ดูนะหน้าตะเรืองแสงนะองค์นี้นะแล้วรายการนี้รายการที่1ิเอดนะครับขอแบ่งปัน4ี่ร้ยห้าสิบบาทนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทพอพี่องค์นี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทพอเหลืออีกองเดียวแล้วนะครับนะจะกุดเงินเจ็ดดอกแล้วก็แข่งเงินด้วยนะครับเอาไปสี่ร้อยห้าสิบาทผมจบให้ครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะต่อมารายการที่สิบสองกับสิบสามนะฮะลองเลือกดูพี่ชารายการนี้รายการท็อปบอลสุดนะฮะรายการนี้รายการท็อปบอลสุดครับนี่ฮะรายการที่หนึ่งของรุ่นพี่นะองค์ที่หนึ่งของรุ่นนี้เลยรายการนี้เป็นเนื้อผมเป็นลานจะกุดทองคําแท้หนึ่งดอกฮะกําไรทองคู่แข่งคู่ครับนี่ฮะ ตะก,กุดทองคาพี่ชัยนะนะแบ่งปันให้พี่นะครับองละหนึ่งพันบาทนะครับองละหนึ่งพันบาทนะครับรายการที่สิงเลขคนเบอร์หนึ่งฮะรายการที่สิเลขคนเบอร์หนึ่งครับนี่ฮะลองเลือกชมดูพี่ชายรายการนี้ในการบนครับนะตะก,กุดทองคาพี่ชายนะองค์ละหนึ่งนสองอาลงละหนึ่งันบาทนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่ชายนะรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่ฮะรายการที่สิบสี่เลขคุณสมบูร์เลขแปดสิบเอ็ดรวมกันได้เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงตะกุดเงินหนึ่งดอกตะกุดทองทิศกำไรคู่ครับนะรายการนี้แบ่งไปพี่ชายนะแบ่งปันให้พี่ชายนีครับนะองนี้ผมขอสามร้อยนะครับองนี้ผมขอสามร้อยบาทพอจาอีพีนี้พิเศษให้ครับนี่ฮะรายการที่สิบสี่นะฮะมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่18ดเลขโค้ดตําเบอร์หมายเลขห5ห้าครับรายการที่เนื้อชั้นมากเหมือนกันครับพี่ชายหน้าก,กากทองระคังลงยานจีวอนฮะรายการนี้ก็แบ่งปันในเลขโค้ดตําเบอร์ห5ิก็แบ่งปันเท่าเดิมครับด้านหลังปิดแผ่นเงินรายการนี้3 5 0ห้าบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายถ้าเอารายการหน้าก,กากลงยานจีวอนผมคิดคู่ละ6 0 0อนะครับนะต่อมารายการนี้ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ อวาวนไพ่ดำหน้ากากทองระคังลงยาครับเลขคนตําเบอมเลขแปดสิบสองเลขคุณตัเบอมเลขแปดสิบสองครับพี่ชายรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สิบเก้าต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการที่เป็นลงยาจีวรครับเลขค้ณตําเบอมมายเลขสิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อผงทูบสิบเก้าวัดหน้ากากทองระคังแบ่งปันที่สามร้อยบาทครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการยีิบเอ็ดรายการยี่เยขคะเบอร์หามเงินหามทองรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชั้นมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่มหาศิรารายการนี้เรียขคะเบอร์หามเงินหามทองครับนะสวยๆแบบนี้เลยพี่ชายแบ่งปันที่300บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่21นะครับ ส่วนรายการยีิบสองนะครับจะมาเป็นเหรียญดวงเศรษฐีเนื้อมหาชนวนทองแดงโบราณนะครับเลขคดตัวเบอร์องค์นี้หมายเลขเลขหกเก้าสามฮะเลขคดเบอร์นี้หมายเลขหกเก้าสามครับแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบาทนะครับส่วนเหรียญจะอยู่ที่คู่ละหกร้อยนะพี่นะส่วนเหรียญจะอยู่ที่คู่ละหกร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สามเลขคดตัวเบอร์หมายเลขเจ็ดห้าเจ็ดครับรายการที่ยี่สามเลขคดตัวเบอร์หมายเลขเจ็ดห้าเจ็ดครับเนี่ยรายการยี่สามนะครับ ต่อมารายการที่24จะอยู่ที่เลขโคดตเบอร์หมายเลข400เ800 40นะ800นะครับรายการนี้นะเลขโคดตเบอร์800นะครับนะ350บาทเหมือนกันพี่ชายรายการที่24ฮะ ต่อมารายการ25ครับรายการสุดท้ายของเย็นนี้ฮะรายการที่25ครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่เรียกคนเบอร์870ครับลองเลือกดูเรียกคนเบอร์แปดเจ็ลองเลือกชมดูครับนะรายการนี้ก็แบ่งปันที่พี่นะครับ25รายการลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่อดีตไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้อยสารขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ นครับมาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับสิบห้าจะเป็นรายการหน้ากากกันบ้างนะครับสิบห้าจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์หน้ากากลงยาจีวรกันบ้างรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดหน้ากากทองแดงหรลงยาครับเลขคู่ตัวเบอร์เลขก,การเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่16เลขค้ดตัวเบอร์มาเลข1 5 5ครับรายการที่16รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างคุกกีวอนหลวงปู่หน้ากากอนามาลงยากีวอนครับเลขค้ดตัวเบอร์มาเลข1 5 5ครับรายการนี้ก็350บาทเช่นเดียวกันครับพี่ถ้าเอาหน้าก,กากลงยา2องค์ผมคิดให้600ครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่ชายนะเป็นรายการที่17ครับรายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมกักหน้ากากทองระคังลงยาครับ นี่ฮะสวยๆเลยด้านหลังปิดแผ่นเงินนะครับเลขคุนทเบอร์วันที่4.6ครับแล้วลายการน,นี้เอาไปครับพี่ชายน้องแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่350บบาทเช่นเดียวกันครับ